มาเจาะลึกรุ่นใหม่จาก Samsung กับรุ่น Samsung Galaxy A57 5G ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่อัดฟีเจอร์มาแบบคุ้มสุดๆ ถ้าคุณกำลังมองหามือถือที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ประสิทธิภาพกล้องแบตเตอรี่และราคาโอเค ลองดูรีวิวนี้เลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ตัวเครื่อง Galaxy A57 5G ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่ารุ่นระดับเดียวกันหลายรุ่น ฝาหลังวัสดุที่ดูแล้วแข็งแรงจับถือได้ถนัดมือและมีโทนสีสวยหลายแบบซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้โทรศัพท์รุ่นนี้ดูหรูขึ้นอีกระดับ สัดส่วนตัวเครื่องค่อนข้างบางขณะที่ยังใส่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ไว้ได้ ถือว่าซัมซุงทำได้ดีในแง่ของ balance ระหว่างรูปลักษณ์กับการใช้งานจริง เมื่อดูที่หน้าจอแล้วนี่คือหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมาก เพราะ Galaxy A57 5G มาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED ที่ขนาดใหญ่ ประมาณ 6.7 นิ้ว ความละเอียดรอบตัวและรองรับ refresh rate 120 Hz ซึ่งหมายถึงทุกการเลื่อนการสไลด์หน้าจอเปิดแอปหรือการดูคอนเทนต์ จะให้ความลื่นไหลอย่างชัดเจนมิติสีสดใสและคอนทราสต์เป็นธรรมชาติช่วยให้ดูหนังหรือเล่นเกมได้สนุกขึ้นชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรุ่นราคาใกล้เคียงที่อาจยังให้เพียง 60 Hz หรือ 90 Hz เท่านั้น ในส่วนของประสิทธิภาพ Samsung เลือกใช้ชิปเซ็ตที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและเกมเบากลางได้อย่างราบรื่น โดยข่าวลือระบุว่า Galaxy A57 5G จะใช้ชิปเซ็ตต่ออย่าง Exynos 1580 ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร 6 นาโนเมตร ซึ่งช่วยให้กินพลังงานน้อยแต่ยังมีประสิทธิภาพดี ข่าวลือจากหลายแหล่ง แรม 8 GB หรือมากกว่าหน่วยความจำภายในตั้งแต่ 128 GB ขึ้นไปทำให้จัดเก็บแอปเกมและไฟล์ได้โดยไม่ต้องกังวลมากรวมถึงการรองรับ 5G ก็ใส่มาครบทำให้คุณพร้อมใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในอนาคต มาดูด้านกล้องกันบ้างเพราะนี่คืออีกจุดที่หลายคนให้ความสนใจ รุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลังแบบหลายเลนส์ ตั้งแต่เลนส์หลักความละเอียดราว 50 MP พร้อมระบบกันสั่น OIS ซึ่งช่วยให้ถ่ายภาพกลางคืนหรือในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นมาก เลนส์ ultra wide มุมกว้างก็มีให้ เลนส์มาโคร เซ็นเซอร์รองก็ช่วยเสริมการถ่ายภาพในแง่มุมที่หลากหลาย หากคุณเป็นคนถ่ายภาพบ่อยหรือชอบแชร์โซเชียล รุ่นนี้ก็ทำได้ดีทีเดียวสำหรับกล้องหน้าเลือกใช้เซ็นเซอร์ความละเอียดสูง เหมาะกับสายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล เมื่อถ่ายในสภาพแสงปกติภาพออกมาสวยเรียบโทนผิวดี แถมฟีเจอร์เพิ่มเติมในซอฟต์แวร์ช่วยให้ภาพดูน่าสนใจยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ของ Galaxy A57 5G อยู่ที่ราว 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของสมาร์ทโฟนในกลุ่มนี้แล้ว และ Samsung ก็ใส่ชาร์จเร็วมาให้ ข่าวลืออยู่ที่ 45W หรือมากกว่านี้ ทำให้หมดกังวลเรื่องแบตหมดกลางวัน ใช้งานทั่วไปทั้งวันได้สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลดูหนังเล่นเกม หรือถ่ายภาพนอกจากนี้ซอฟต์แวร์อย่าง One UI ของ Samsung ก็มีการอัปเดตระบบปฏิบัติการและ patch ความปลอดภัยระยะยาว ซึ่งช่วยเพิ่มความคุ้มค่าในระยะยาวอีกด้วย อีกเรื่องที่ควรพูดถึงคือฟีเจอร์เสริมต่างๆ ที่เพิ่มประสบการณ์การใช้งานเช่นลำโพงสเตอริโอเสียงคมระบบสแกนนิ้วใต้หน้าจอที่รวดเร็ว การรองรับ Dual SIM และการเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 6 ส่วน 6E ในบางรุ่น NFC และอื่นๆ ทำให้โทรศัพท์รุ่นนี้ใช้งานได้ครบทั้งงานประจำและความบันเทิง สำหรับความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาที่อยู่ในระดับกลาง Galaxy A57 5G จัดว่าน่าสนใจมากคุณจะได้ฟีเจอร์จากกลุ่มพรีเมียมมาบ้างในราคาที่เบากว่า เช่นหน้าจอจานออ่าง 120 กล้อง OIS ชิปแรงขึ้น ดีไซน์พรีเมียม และการอัปเดตระบบนานขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นจุดที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นในตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลาง อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อสังเกตที่ผู้ใช้ควรพิจารณา เช่นในบางแหล่งข่าวยังระบุว่า Galaxy A57 5G ยังไม่ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั้งหมด จึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดได้ อีกทั้งแม้จะใช้ชิปที่ดีขึ้นแต่หากเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนระดับเรือธง อาจยังมีความแตกต่างในเรื่องกล้องระดับสูงสุด หรือฟีเจอร์เสริมบางอย่างที่เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น ดังนั้นหากคุณเป็นสาย ต้องดีที่สุด หรือเล่นเกมหนักมากอาจต้องพิจารณาให้รอบคอบ สรุปง่ายๆสำหรับช่อง Mobile Verse ถ้าคุณกำลังมองหามือถือ 5G ที่มีดีไซน์สวยประสิทธิภาพดีใช้งานทั่วไปไปจนถึงการเล่นเกมและถ่ายภาพได้แบบครบเครื่องในงบกลาง Galaxy A57 5G ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าโดดเด่นสำหรับผู้ใช้ที่อยากได้สมาร์ทโฟน ครบจบในเครื่องเดียว โดยไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนรุ่นเรือธง แต่ก็ได้ประสบการณ์ใช้งานที่ชัดเจนว่าดีขึ้น เหมาะกับคนทำงาน นักศึกษาหรือผู้ชอบถ่ายภาพ ใช้งานโซเชียลหนักแต่ไม่อยากเสียเงินมาก ถ้าให้คะแนนแบบคร่าวๆผมให้ด้านดีไซน์หน้าจออยู่ในระดับสูงมาก ประสิทธิภาพคุ้มค่าในกลุ่มราคากลางกล้องดีในคลาสเดียวกันและแบตเตอรี่ใช้งานได้สบายทั้งหมดนี้รวมกันแล้วทำให้ Galaxy A57 5G เป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณามากๆสำหรับคนไทยและตลาดบ้านเรา หากช่อง Mobile Verse อยากจะทำคลิปช่วงท้ายแนะนำให้ลองถ่ายทดสอบ เล่นเกมหนักๆประมาณ 30-60 นาทีดูอุณหภูมิเครื่องร้อนไหม ถ่ายภาพกลางคืนแล้วเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ชาร์จเต็มแล้วใช้งานจริงกี่ชั่วโมง แล้วสรุปข้อดีข้อเสียให้ผู้ชม เช่น แม้จะดีมากแต่ราคายังสูงกว่า X% ของคู่แข่ง หรือถ้าใช้งานทั่วไปนี่คุ้มมาก แบบนี้จะช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจง่ายขึ้น ถ้าคุณอยากผมสามารถช่วยเขียนสคริปต์คลิป YouTube หรือหัวข้อย่อยให้ช่อง Mobile Verse สำหรับ Galaxy A57 5G ได้เลยครับ